เมื่อวานช่วงเย็นๆฝนก็ตกลงมาหน่อยนึงครับผม ดินก็ชื้นๆวันนี้อากาศก็ค่อนข้างยังอบอ้าวอยู่ บรรยากาศครึมๆก็น่าคาดว่าน่าจะตกครับวันนี้ ตอนนี้เมื่อกี้ก็เลยขุดดินเล่นนิดหน่อยครับออกกำลังกาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางไปฟังผล การ เอ็ม อาร์ ไอ สมองครับว่ามันเป็นอย่างไรเพราะขอเลื่อนคุณหมอไว้เนื่องจากติด ไปเป็นธรรมบริกรนั่นเองครับผม คราวนี้เรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือว่ามีเพื่อนๆสอบถามมาครับว่า ถ้าเราฝึกวิปัสสนาตอนก่อนอายุ สิบแปด ปีเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร อันนี้ก็ การตอบนี่ถือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้ ตอบเป็นในฐานะเป็นตัวแทนอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผม แล้วก็บางครั้งก็อาจจะได้สอบถามท่านอาจารย์บ้างเหมือนกันเพื่อเป็นข้อมูล คราวนี้จากความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย การที่เราจะฝึกวิปัสสนาที่ที่สอนที่ท่านอาจารย์โกเอ็นก้าเนี่ย เขาจะกำหนดช่วงไว้ว่าเมื่ออายุครบ สิบแปด ปี ก็ถึงจะสามารถที่จะ สมัครวิปัสสนากรรมฐานได้เข้าคอร์สฝึกอบรมได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็มีน้องๆที่อายุ น้อยกว่า สิบแปด ปีนะครับผมมีใจปรารถนามีความตั้งใจมากเลยเนี่ยก็สมัครเข้าไปทางศูนย์ก็พิจารณาครับให้สามารถเข้ารับการฝึกอบรมได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ทางศูนย์และก็ท่านอาจารย์ครับผม การที่ เรามีการแบ่งช่วงอายุนะครับผมว่าวัยขนาดนี้วัยเด็กเนี่ยควรฝึกอานาปานสติแล้วก็วัยขนาดนี้ควรเริ่มฝึกวิปัสสนาเนี่ย เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่านะครับ ท่านอาจารย์โกเอ็นก้าเองเนี่ยได้เรียกได้ว่า ได้ศึกษาค้นคว้าทดลองหลายๆอย่างแล้วแล้วก็จากประสบการณ์ของท่านเนี่ยจึงเห็นแล้วว่า ช่วงอายุที่เหมาะสมที่ควรจะฝึกวิปัสสนาเนี่ยก็คือตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนั่นเอง แล้วก็ส่วนที่อายุยังน้อยกว่านั้นเนี่ย ก็ควรที่จะฝึกอานาปานสติ แล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีข้อยกเว้นนะครับผมเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ก็ให้ความสำคัญกับการฝึกวิปัสสนาเป็นอย่างมากเลยคราวนี้เนี่ย ให้เราลองนึกถึงว่า ผลไม้ก็ได้ครับผลไม้เนี่ยมันจะมีช่วงที่กำลังสุกหรือกำลังเหมาะสมในการรับประทาน ถ้ารับประทานก่อนหน้านั้นก็อาจจะดิบอาจจะเปรี้ยวอาจจะฝาดอาจจะขมแต่ถ้าเลยจากนั้นไปมากก็เละแล้วก็เรียกได้ว่าสุกงอมจนรสชาติไม่อร่อยแล้วอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ผลไม้บางชนิดนะครับหรือแม้กระทั่งการทำกับข้าวทำอาหารเนี่ย ทั้งการปรุงรสชาติหรือให้ความร้อนอะไรก็แล้วแต่ลงไปในการทำอาหารเนี่ยรสชาติที่เหมาะสมก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้า น้อยกว่านั้นในการปรุงก็จะจืด มากกว่านั้นก็จะรสจัดเกินไปนั่นแหละครับผมมันจึงมีความเหมาะสมในตัวของมันในทุกๆเรื่องนั่นเองคราวนี้เนี่ย ถึงแม้จะมี ช่วงวัยที่อายุน้อยนะครับก่อน สิบแปด ปีมาฝึกวิปัสสนา มันก็เป็นแค่กลุ่มคนเพียงบางกลุ่มแค่นั้นเองนะครับที่เขาอาจจะมีความพร้อมในด้านของจิตใจและก็ร่างกายแต่ที่ผ่านมาเนี่ยพออายุที่น้อยเกินไปแล้วมาฝึกวิปัสสนาคือไม่ถึง สิบแปด ปีเนี่ย ก็จะเรียกว่าวุฒิภาวะครับวุฒิภาวะต่างๆในการที่ว่าเวลาเราต้องไปนั่งนานๆต้องเข้าช่วงของการวิปัสสนาบางครั้งจิตมันจะฟุ้งซ่านครับผมไม่ได้อยู่กับตัวเองไม่ได้อยู่กับการปฏิบัติเองครับก็ทำให้หลายท่านก็จะต้องออกไปจากการฝึกอบรมนั่นเองแล้วก็ท่านอาจารย์บอกว่าช่วงอายุที่กำลัง อายุที่กำลังน้อยๆเนี่ยเช่นอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะรับรู้เวทนาได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าด้วยวัยที่สมบูรณ์มากส่วนคนที่ฝึกวิปัสสนาตอนที่อายุยังอายุเยอะมากๆแล้วเนี่ยครับ การรับรู้ความรู้สึกหรือเวทนาที่เกิดขึ้นที่ร่างกายเนี่ยหรือการที่เราจะ เคลื่อนความรู้สึกไปสำรวจความรู้สึกต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกร่างกายเนี่ยมันก็จะมีความที่เรียกได้ว่า รับรู้หรือสัมผัสได้ยากกว่าช่วงวัยวัยรุ่นนั่นเองครับผมอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยครับผม
สีอะไร ที่บอกว่า สีแดงก็มีแล้วสีเขียวก็มีแล้ว อยากได้กินสีทอง
สีทองเลย
ไม่
หนูน้อยสองคนนี่ทำกับข้าวเป็นแล้วนะครับผม <laughs> ผมยังทอดไข่เจียวกับไข่ดาวอยู่เลย